คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยเกิดมาจนเหมือนกันแต่กลับรวยต่างกัน อะไรคือความแตกต่างระหว่างมหาเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จกับคนธรรมดาทั่วไป คำตอบก็คือ ทัศนคติครับ ผู้จัดการการเงินรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกอย่าง Fidelity Investment ครับเขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งของเศรษฐีทั่วโลก เขาพบว่า 88% ของเศรษฐีเนี่ยเป็นรุ่นแรกของตระกูลครับ และมีเพียง 12% เท่านั้นครับที่ร่ำรวยจากการรับมรดก นอกจากนี้ครับงานวิจัยอีกหลายชิ้นก็ได้ให้ข้อสรุปที่คล้ายกันครับ ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาในปี 2019 โดย WealthX พบว่าประชากรโลกที่มีเงินมากกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าคำพูดที่ว่าเศรษฐีส่วนใหญ่เป็นได้เพราะเกิดมารวย ล้วนเป็นความเชื่อที่ผิด และเป็นเพียงข้ออ้างของคนขี้แพ้เท่านั้น นอกจากนี้ครับยังมีงานวิจัยมากมายครับที่ค้นพบว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีแต่คนรวยที่รวยขึ้นเท่านั้นครับแต่คนจนก็มีฐานะที่ดีขึ้นเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นช้ากว่าคนรวยก็ตาม โดยธนาคารโลกเนี่ยกล่าวว่าในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนมากกว่าพันล้านคนครับได้หลุดพ้นจากความยากจนข้นแค้น นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะโวยวายมากแค่ไหน ว่ามีแต่คนรวยเท่านั้นที่รวยขึ้น แต่ข้อมูลและงานวิจัยก็ยังแสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าคนจนก็รวยขึ้นเช่นกัน และข้อมูลก็แสดงให้เห็นครับว่าการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นใช้ได้กับทุกคน เพราะมหาเศรษฐีกว่า 88% สร้างตัวขึ้นมาจากศูนย์ และถ้าคุณอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป นี่คือ 6 วิธีคิดที่มหาเศรษฐีเหล่านั้น แนะนำให้คุณฝึกฝนในช่วงอายุ 20-30 ปีครับ ข้อที่ 1 ครับ คุณต้องฝึกคิดว่าเราคือคนกำหนดชีวิตของตัวเอง ทัศนคติของเราจะเป็นตัวกำหนดวิธีที่เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์และความท้าทายต่างๆในชีวิตครับ คนที่มีจิตวิญญาณแห่งผู้ชนะจะทำทุกอย่างเพื่อควบคุมและสร้างสถานการณ์ที่ตัวเองต้องการขึ้นมา ในขณะที่คนขี้แพ้จะไม่ทำอะไรเลยนอกจากกล่าวโทษสิ่งรอบตัว ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมมันได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามครับ ทุกวันนี้เนี่ยคนที่ทำตัวเป็นเหยื่อดูเหมือนจะเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ซึ่งคุณอาจจะพบเจอคนลักษณะนี้มาบ้างนะครับ ซึ่งคนที่คุณเจอมากที่สุด อาจจะเป็นคนที่คุณเห็นในกระจกครับ คือคนประเภทนี้เนี่ยมักกล่าวโทษคนอื่นครับ โทษสังคม โทษรัฐบาล โทษเจ้านาย โทษเพื่อนร่วมงานที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน ดังนั้นครับ แทนที่จะรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือ รอลุงคนนั้นพ้นตำแหน่งรอคนนั้นเป็นนายกแล้วชีวิตจะดีขึ้นเนี่ยซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงครับมันไม่มีเจ้าชายขี่ม้าขาวหรอกครับผมไม่ได้กำลังจะบอกว่ารัฐบาลไม่มีผลนะครับคือรัฐบาลเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเราแหละแต่ถ้ารอการเมืองดีเนี่ยบางทีเราอาจจะแก่ตายก่อนก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ครับใบแจ้งหนี้เนี่ยมันมาถึงบ้านแล้วครับพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องซื้อข้าวกินนะครับอีกไม่กี่ปีพ่อแม่ก็ตายแล้วครับอีกไม่นานเนี่ยลูกก็โตต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับคำถามคือรัฐบาลเนี่ยจะมีสวัสดิการให้ทันพ่อแม่ตายไหมครับรัฐบาลเนี่ยจะมีสวัสดิการให้ทันลูกเราได้เรียนโรงเรียนดีๆหรือเปล่า บอกเลยครับว่าไม่ทันแน่นอนซึ่งไม่แน่หรอกครับมันอาจจะทันก็ได้แต่อนาคตเราไม่มีทางรู้ครับเราไม่รู้เลยว่าพรรคการเมืองนี้จะทำตามสัญญาที่เขาได้ให้ไว้หรือเปล่าดังนั้นครับขอคิดในเคสที่แย่ที่สุดก่อนละกันว่าไม่ทันเพราะผมไม่เชื่อครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำตามสัญญาแม้จะขอเวลาอีกไม่นานแต่มันก็คงไม่ทันกินครับคำถามคือทำไมเราต้องฝากชีวิตให้กับรัฐบาลครับทำไมเราควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ครับผมต้องการควบคุมชีวิตตัวเองครับไม่ใช่เอาชีวิตไปผูกติดกับคนอื่นทำไมชีวิตของเราจะเป็นจะตายจะร้ายจะดีต้องอยู่ในมือของรัฐบาลด้วยครับบอกเลยครับผมไม่เอาชีวิตแบบนี้และคุณต้องฝึกฝนแนวคิดในการพึ่งพาตัวเองครับจำเอาไว้ว่าคนที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นครับ ข้อที่2ครับฝึกคิดให้ไกลถึงระดับรุ่นลูกหลานคนทั่วไปเนี่ยคิดล่วงหน้าถึงแค่สุดสัปดาห์ว่าฉันจะไปปาร์ตี้ที่ไหนดีในขณะที่คนรวยคิดล่วงหน้าถึงรุ่นลูกครับเขาคิดล่วงหน้าเลยครับว่าพวกเขาจะมีชีวิตยังไงและตัวเองจะสร้างมรดกให้แก่ลูกหลานและโลกใบนี้ได้ยังไง คนทั่วไปเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับความสุขในทันทีมากกว่าในขณะที่คนรวยจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานและมักจะมีมุมมองระยะยาวพวกเขาคำนึงถึงผลกระทบของการตัดสินใจที่มีต่อคนรุ่นอนาคตครับและจะทำงานเพื่อสร้างมรดกของตัวเองการคิดถึงอนาคตล่วงหน้าแบบนี้ครับช่วยให้เขาสามารถลงทุนเชิงกลยุทธ์สร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและรักษาความมั่งคั่งระหว่างรุ่นได้ครับเมื่อเขาคิดถึงช่วงชีวิตทั้งหมดของตนเองเขาจึงวางรากฐานสำหรับการทิ้งมรดกและความเจริญรุ่งเรืองที่ดำเนินต่อไปให้แก่รุ่นลูกหลานในขณะที่คนทั่วไปจะดิ้นรนเพียงเพื่อชีวิตระยะสั้นไปวันๆข้อที่3ครับจงทำงานเพื่อซื้อทรัพย์สินโรเบิร์ตคิโยสกิกล่าวเอาไว้ในหนังสือพ่อรวยสอนลูกว่าคนรวยซื้อทรัพย์สินในขณะที่คนจนและคนชั้นกลางซื้อหนี้สินแต่ดันคิดว่ามันคือทรัพย์สินพฤติกรรมการใช้จ่ายที่แตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปนี่แหละครับคือตัวแปรที่ทำให้คนรวยนั้นรวยขึ้นส่วนคนจนนั้นจนลง คนทั่วไปเนี่ยมักจะติดนิสัยการใช้จ่ายไปกับหนี้สินและการซื้อสิ่งของที่มันเสื่อมลงตามกาลเวลาครับ อย่างเช่นซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย ซื้อความบันเทิงที่มากเกินไป หรือว่าซื้อรถยนต์ราคาแพง ในทางตรงกันข้ามครับ คนรวยจะโฟกัสไปที่การได้มาซึ่งทรัพย์สิน และการลงทุนที่สร้างรายได้แบบ passive income คนรวยเนี่ยใช้จ่ายเงินส่วนใหญ่ไปกับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจและกิจการอื่นๆ ที่มีศักยภาพในการเพิ่มความมั่งคั่งเมื่อเวลาผ่านไป ข้อที่ 4 ครับ จงซื้อของที่ความคุ้มค่าไม่ใช่ราคาถูก คนทั่วไปเนี่ยมักให้ความสำคัญกับการค้นหาตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ถ้าคุณอยากก้าวหน้า คุณต้องคำนึงถึงคุณค่าที่ได้รับมากกว่าครับ นั่นก็เพราะว่าสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าก็จริงครับ แต่ในระยะยาวครับมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า วิธีคิดนี้ครับส่งผลอย่างมากต่อการทำธุรกิจครับนั่นก็เพราะว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือธุรกิจที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพครับ ไม่ใช่ธุรกิจที่ผลิตของถูก เพราะการขายของมีคุณภาพเนี่ยมักจะสร้างกำไรและลูกค้าที่ภักดีได้ดีกว่าการเน้นของถูกครับ ลองนึกถึงสมาร์ทโฟนของ Apple ก็ได้ครับทำไมทุกครั้งที่ Apple ออก iPhone ออกมา ถึงแม้ว่าราคาของมันจะแพงขึ้น แต่คนก็ยังยอมจ่าย แต่คนก็ยังแย่งกันซื้อ เพื่อให้ได้มือถือที่เรียบหรูดูดีและมีคุณภาพมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่า Apple สามารถทำกำไรได้มากกว่าเจ้าอื่นๆ และแน่นอนครับ คนที่ใช้ iPhone มักจะเปลี่ยนไปใช้มือถือแบรนด์อื่นไม่ได้อีก เพราะติดใจในคุณภาพจนกลายมาเป็นลูกค้าที่ภักดีต่อ Apple หากคุณติดนิสัยชอบของถูก เมื่อคุณต้องทำธุรกิจ คุณก็จะผลิตแต่ของถูก เพราะตัวเองไม่เข้าใจว่าจะขายของแพงให้กับคนอื่นได้ยังไง เรื่องนี้ไม่ได้ใช้ได้กับเรื่องแค่การซื้อของทั่วไปเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงเรื่องอื่นด้วยครับ เช่น การยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อสังคมที่คุ้มค่า การศึกษาที่คุ้มค่า หรือแม้แต่ mentor ที่คุ้มค่าครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ คุณต้องฝึกคิดว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะซื้อมันได้ ไม่ใช่คิดว่ามันแพงไป ฉันซื้อมันไม่ได้หรอก คนทั่วไปครับเวลาเจอของแพงเนี่ยมักจะคิดว่าฉันซื้อมันไม่ได้หรอก ในทางตรงกันข้ามครับ คนที่มีความคิดแบบคนสำเร็จแบบผู้ชนะเนี่ยมักจะถามตัวเองว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไงถึงจะมีเงินมากพอจะจ่ายเพื่อซื้อสิ่งนั้นได้ หากคุณใช้แนวคิดแบบแรก สมองของคุณจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากนอนเฉยๆ แต่หากคุณฝึกคิดแบบผู้ชนะแบบที่ 2 สมองจะถูกบังคับให้คุณต้องเฟ้นหาทางเอาชนะอุปสรรคนั้นให้ได้ ซึ่งมันสมองของคุณคือกุญแจสู่ทุกความสำเร็จ ดังนั้นจงฝึกมันให้คิดแบบผู้ชนะ ไม่ใช่พวกขี้แพ้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ครับ จงโฟกัสไปที่การแก้ปัญหา ไม่ใช่โฟกัสไปที่ตัวปัญหา ไม่ว่าจะทำอะไรครับ ทุกคนล้วนต้องเจอปัญหาครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็เจอปัญหาเหมือนกัน แต่เขาโฟกัสไปที่วิธีแก้ครับ ไม่ใช่ที่ตัวปัญหา ถ้าต้องเจอกับปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น และรู้ว่าเงินเนี่ยเริ่มไม่พอใช้แล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยมักแสดงออกด้วยการตำหนิสถานการณ์ครับ โทษรัฐบาล โทษเจ้านายวิจารณ์เศรษฐกิจ แต่ในทางกลับกันครับ คนสำเร็จจะมุ่งเน้นไปที่การหาวิธีเพื่อเอาชนะปัญหานั้นครับ พวกเขาจะถามตัวเองว่า แล้วเราจะหารายได้เพิ่มได้ยังไง แทนที่จะบ่นว่าทำไมเงินมันหายากแบบนี้ ซึ่งคำถามแบบนี้ครับจะนำพาให้พวกเขาแสวงหาช่องทางต่างๆในการสร้างรายได้ เช่น ต้องทำงานยังไงถึงจะได้โบนัส ต้องทำงานยังไงถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง ต้องทำงานยังไงถึงจะหารายได้เสริมควบคู่กับงานประจำได้ ต้องฝึกทักษะไหนบ้าง ถึงจะหาเงินได้เพิ่มขึ้น เพราะคนสำเร็จเข้าใจดีว่าการจมอยู่กับปัญหาไม่ได้ช่วยให้พวกเขาเข้าใกล้ทางออกได้เลย ดังนั้นครับ พวกเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่การแสวงหาความเป็นไปได้ในการปรับปรุงแก้ไขสถานการณ์ทางการเงินของพวกเขา ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะพัฒนากลายมาเป็นธุรกิจที่สร้างความมั่งคั่งให้เขาได้ในที่สุด และนี่คือ 6 mindset ที่คุณต้องฝึกให้เป็นนิสัย ฝึกคิดแบบนี้ให้เป็นอัตโนมัติ และผมรับรองเลยว่าคุณจะกลายเป็นเศรษฐีคนต่อไปอย่างแน่นอน และสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจ Ther Founder Partner อย่างเป็นทางการของเพจสมองไหล ถ้าอยากจะอ่านบทความดีๆ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจ Ther Founder ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวัน และนอกจากนี้ครับ คุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆ อย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วย และถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ย ผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่ @ สมองไหล แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย และพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ